สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาหาอยู่หากิน สิขึ้นง่ายแล้วก็หาอยู่หากินเนาะ หาไปต้มกินของแซ่บ เฮ้ยบ่แซ่บเฮาก็แซ่บ บ่ได้กินน้ำหมูดอกไอ้หมูหมา มื้อนี้ มื้อหน้าได้กินมื้อนี้บ่ได้กินละหมูหมา มื้อนี้ได้กินหอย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  ว้าวแม่ใหญ่นางแล้วขุดหอยขนาดพี่น้องเอ้ย หอยหอยพี่น้องโพดว่าหอยเพิ่งได้หอย หอยหอยหอย จิ้มเอาจิ้มเอา จิ้มเอาขนาดเลยเพิ่งได้หอยนี่พี่น้องมีแต่หอยเด้อนี่ หอยเบิดเลย หอยเด้อนี่ พอดีกินพี่น้องเอ้ย เอามาต้ม
อืม
จำเจียวพี่น้องเอ้ย
ล้างแล้วเนี่ย
แซ่บๆนี่แหละเคยบ่ได้กิน เคยบ่เคยกินมาเด้อมาเด้อ มากินเด้อเคยเคยกินบ่ จัดเมนูนึ่งหอยจิ้มแจ่ว เมื่อแล้วก็แช่น้ำไว้ล้างให้สะอาดพี่น้องคัดให้สะอาด ขุดเอาเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หอยมีแต่หอย ข้างมีเพียงนะหอยชุบรูปจับลาบอยู่
ที่จะมีก็ว่าไป มัดสามตัว เอี่ยมบ่มีก็ไปเฉย
เอ้า อ้ายเจ้ามาขุดคะนาจ้ะ
อันนี้ก็เอาของมาห่างไว้ไม่ได้
เรามาขุดคะนาแล้วไว้เสีย
ก็ถามมันว่ามันว่าที่ใส่ไปก็บ่หา
สิปีแล้ว
ยันซับมัน
อืม
ซับแล้วไม่อร่อย ถูกกลิ่นเบิด
พี่แห้งหลายหอยเออแต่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 พี่น้องพี่ แม่นเบิดเลยนี่พี่น้องคุโรคุโรหอย
ซับซับมัน
เดี๋ยวจะซับมันเลย หอยคุโรคุโรพี่น้องเอ้ย
บ้าแล้ว
มาไหม ยามันเข้าเบ้า หอยเข้าเบ้าหอยเข้าเบ้า
อืม หอยเขาเบ้าพี่ใช้ทำนี่ก็ได้
อืม
มันคือหอยนะ
ซ้ำนี่แล้วพอดีกิน
อือหือ
ตามมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินหอยจ้ำแจ่วกับสาวแตเด้อแซ่บๆ แงะเอาแงะเอาเป็นแผ่นเป็นแผ่น กุบก็บ่าวะ กุยบางไว้นี่ลูก มาหาอยู่หากินเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวไปกินนำกันเนาะ ไป ไปกินนำกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวต่อใหม่คลิปหน้าเด้อ